นี่ล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ่อท่าน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่หนูต้องเป็นคนถามมากกว่า พอดีที่นี่มันเป็นป่าสถาน
ข้ามาตามหาสาวคนหนึ่งเจ้าพอจะรู้ ชื่อรู้จักนางไหม
สาวมาหาสาว
ชื่อชื่อ ชื่อว่าแสงแสงเดือน
ชื่อแสงเดือน
ใช่
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะท่านใช่คนที่ชื่อ
ข้าองครักษ์เอกไง
อ๋อชื่ออ๋อองครักษ์เอก
เป็นคนรัก
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะทุกคน วันนี้ออกมาเข้าป่าเช่นเคยเลย คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะทุกคน ก็คือออมเนี่ย ออกตามหาลูกชายดวงฤดีนะคะ ลูก เด็กคนหนึ่งน้องคนหนึ่งที่ อ้างตัวว่าเป็นลูกของดวงฤดีแต่ว่าไม่รู้ดวงฤดีไหนนะก็ขออนุญาตใช้คำศัพท์ อาจจะใช้ผิดใช้ถูกนะอาจจะไม่ถูกใจ หลายคนนะก็ต้องขออภัยด้วยเราก็ไม่รู้ว่า เราตัดสินไม่ได้นะทุกคน ต้องรอคำตอบอย่างเดียวตอนนี้ต้องรอหาข้อเท็จจริงอย่างเดียว ก็ เดี๋ยวจะเดินไปฟากฝั่งโน้นตามที่ ท่านผู้นำเก่าเนี่ยเขาบอกไว้นะท่านอดีตท่านอดีตท่านผู้นำเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเขาเจออยู่ฝั่งป่าแต่ฝั่งนู้นนะเขาบอกงี้นะ อ๋อก็เลยเดี๋ยวจะลองไปเดินดูนะ ก็ไม่รู้เชื่อได้ไหมก็ ก็คิดว่าน่าจะได้ ถ้าเขาหวังดีกับเรานะทุกคนออมถามเรื่องของการเปิดหน้าของเขาแล้วนะเขาบอกออมว่า เออเขาไม่สามารถเปิดได้เพราะว่า ชื่อเมืองของเขาก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าลับแลเขาว่าอย่างนี้นะ อืมก็ ออมก็เออเราฟังเขาเนาะ เราไม่สามารถไปตัดสินเขาได้ แต่เขาบอกว่าแต่ถ้าจะให้เปิดมันเปิดได้นะ แต่แค่ว่ามันไม่ปลอดภัยกับเขาเขาบอก นั่งก่อน มันไม่ปลอดภัยกับเขาเนาะเขาบอก เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คนข้างนอกเห็นหน้าเขาเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่ปลอดภัยกับเมืองของเขาคนก็อยากเข้าไปเยอะขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ออกแนวแบบเป็นห่วงบ้านเมืองเนาะ ก็ทุกคนเข้าใจเขานะเข้าใจเขาได้ว่า มันเป็นเมืองลับแลเนาะอย่างอย่างชื่อเมืองเลยแหละ ก็ไม่เป็นไรทุกคนเข้าไปได้ก็ เอ้ยเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเห็นก็ได้เนาะนะ เหนื่อยมากทุกคน เดินออกมาจากจุดที่คุยกับเขาไปตะกี้เนี่ยแหละ อดีตผู้นำเขาบอกว่ามีอะไรตะโกนหาเขาได้เลยนะเขาว่าอย่างนี้เนาะ ไม่รู้ว่าอีกไกลไหม ฟากฝั่งนู้นนะออมคิดว่าน่าจะเป็นป่าไผ่นะแต่ตรงนี้ออมเดินมาถึงป่าไผ่แล้วกึ่งดิบชื้นนะตรงนี้ ออมว่าน่าจะเป็นไผ่แห้งอ่ะฝั่งนู้นนะที่น้องไปอ่ะ เนี่ยน้องจะออกมาหาของป่ากับแม่ช่วงเช้าๆเลยออมอุตส่าห์มาแต่เช้ามาดักรอนะแต่ไม่เจอ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวอ๋อมจะเดินไปเรื่อยๆเจอน้องเมื่อไหร่ค่อยเอาขนมให้น้องเนาะแต่ถ้าวันนี้ไม่เจอถ้ามันหมดวันแล้วทุกคนอ๋อมต้องขอตัวเดินทางกลับก่อนคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงค่อยออกมาตามหาใหม่เนาะไปเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้อ๋อมด้วย อ่าแล้วก็ใครที่ อยากพูดคุยกับอ๋อมเป็นการส่วนตัวทักทักเพจเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มได้เลยนะคะทุกคน เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเหนื่อยค่อยไปหาจุด แวะพักเนาะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้แบบมีหน่อไม้หรือเปล่านะ แต่อยากได้เห็ดมากกว่าแต่เห็ดน่าจะไม่มีแล้ว หมดหน้าเห็ดนะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางเดินเลยเนาะ เดินง่ายเลยนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวออมจะจะซื้อธูปที่มันมีตัวเลขเนาะมาลองจุด ที่ต้นไม้ที่ออม เคยไปนั่งพักดูนะทุกคน เผื่อจะมีเนาะ เผื่อจะมีอาถรรพ์ ต้นไม้ใบหวยก็ได้เนาะ ถ้าเขาไม่ให้เราก็ไปจุดธูปตัวเลขเอาเนาะ ใครเห็นด้วยก็ ก็ได้นะ เดี๋ยวจัดให้นะใครอยากได้หวยเนี่ย ไม่ต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรใดๆเลย เอามาจุดเองเลยเนาะบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้แบบไม่ได้เป็นตัวเลขเนาะต้องมาตีเองเนาะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว จะทำแบบ เอา อะไรนะ เอาไอ้เนี่ย มาจุด ธูปตัวเลข โอ้ยไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ที่ไหนนะ ถ้าหาไม่เจอก็น่าจะกลับแล้ววันนี้ ได้กลิ่น อะไรไม่รู้อะ ทุกคน มาเจอใครเอามาวางไว้ก็ไม่รู้อะ เฮ้ย ไม่รู้ว่าใครมาทิ้งไว้ที่นี่นะ แล้วก็ป่าที่เนี่ยแปลกๆนะ หลอนๆวังเวงถ้าเดินไม่ดีเนี่ยหลงได้นะทุกคน ไม่รู้ว่าท่านผู้นำเนี่ยเขา บอกจุดออมมั่วหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่า เขาหลอกก็ไม่รู้นะอุ๊ยตกใจ เออ มีความเป็นไปได้สูง ก็ ตอนนี้เดินวนอยู่สามรอบแล้วโอเคทุกคนดอมขอปิดกล้องไปก่อนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูใหม่อีกทีนึง เหนื่อยมาก คนปีนโขดหินอะตอนเมื่อกี้ เป็นเนินสูงเนาะ แต่ป่าที่นี่สวยอะแบบ มันไม่รกอะพี่ๆมันแบบลานตามันแบบกว้างตาดีแบบออมชอบป่าแบบนี้นะเออ ป่าแบบไหนก็สวยหมดแหละขอแค่เป็นป่า ขอแค่ไม่น่ากลัวนะแต่ป่าทุกที่ก็ มีความน่ากลัวอยู่ในตัวของมันเองนะ ดูต้นอันนี้ดิ ต้นหนามอะไรเหรอ ต้นอะไรนะเขาเรียกต้นอะไร ต้นหนามเหรอ ต้นงิ้ว <laughs> มีใครสนใจอยากปีนไหมคะต้นงิ้ว โอ้เสียงนกร้องพี่พี่ เพราะมาก อากาศดีมาก นี่ ตรงนี้มองเห็นวิวด้วยเฮ้ย ใครมาถอดอะไรไว้ตรงนี้ เราไม่จับไม่ยุ่งเนาะไม่รู้ของใครอาจจะเป็นของคนป่าเขาทำตกหล่นไว้หรือเปล่า มันวิวสวยมากเลยนะภูเขา ไปเดี๋ยวออมขอปิดกล้องก่อนพอไปถึงแล้วเหรอเดี๋ยวออมจะเปิดอีกทีนึงนะคะทุกคน ทุกคนออมก็ เดินมาไกลแล้วแหละแบบ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะทุกคน ก็คิดอยู่ว่า น้องเนี่ยจะ เป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่า วันนี้ไม่ออกมาก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว โอ้ทุกคนหินลูกใหญ่ก้อนใหญ่มากเป็นเหมือนเป็นผาเนินผาเลยนะทุกคน เฮ้ยแป๊บนึงนะ มีห้างด้วยเหรอเมื่อกี้เดินมาไม่เจอเลย โอ้สูงมากพี่ น่าจะผุแล้วหรือเปล่าขึ้นไปโอ้หักแล้วนะ หักแล้ว เดี๋ยว ผมนั่งพักก่อนพี่ค่อยออกเดินทางต่อมันก็เที่ยงแล้วเดี๋ยวผมนั่งกินข้าวที่นี่ก่อน โอ้ข้างล่างจะเป็นน้ำไม่แน่ใจว่า เนี่ยมันเป็นห้วยเดียวกันแหละที่มันติดต่อมาแต่ตอนนี้ออมเดินมาอีกฟากแล้วเหลือแค่ว่าจะ จะไปนั่งรอน้องตรงไหนแค่นั้นเองนะคะทุกคน ไปจุดเดิมน้องก็ไม่อยู่นะ ไปทุกคนเดี๋ยวออมขอ ตั้งกล้องไว้ นั่งแถวๆนี้แหละก่อน วิวนั่งชมวิวสวยๆเนาะ นั่งพักก่อน เดินมันเหนื่อยแล้ว เจอต้นอะไรไม่รู้สวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดู ทุกคน ตัวนี้เหมือน ร้อนนะเพราะนั่งผิดที่ไปหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวอาจจะต้องย้ายที่นั่งที่อื่น ห้างสูงแต่ไม่รู้ว่าเป็นห้างของพวกยูทูบเบอร์หรือว่าห้างนายพรานนะ เพราะยูทูบเบอร์นี่ก็ชอบทำห้างกัน เราจะไม่นอนนะวันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวเดี๋ยวไปหาแหล่งนั่งกินข้าวดูเหมาะ
นี่เจ้า
ๆองครักษ์
เจ้าเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านองครักษ์
อืม
เอ่อ
เจ้ามาทำไมที่นี่ล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึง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 เอ่อท่าน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่หนูต้องเป็นคนถามมากกว่า พอดีที่นี่มันเป็นป่าสถาน
ข้ามาตามหาสาวคนหนึ่งเจ้าพอจะรู้ รู้จักนางไหม
สาวมาหาสาว
ชื่อชื่อ ชื่อว่าแสงแสงเดือน
ชื่อแสงเดือน
ใช่
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะท่านใช่คนที่ชื่อ
ข้าองครักษ์เอกไง
อ๋อชื่ออ๋อองครักษ์เอก
เป็นคนรักของแสงเดือน
องค์เป็นองครักษ์ของพี่แสงเดือนอืม ค่ะ อันนี้คือมาตามหาพี่เขาเหรอคะ
ใช่ข้าอยากเจอนางไม่เจอนางหลายวันแล้ว
อยากเจอนางไม่เจอนาง แล้วไม่ได้คุยกันไว้เหรอคะว่าจะนัดเจอกันตอนไหน
คุยกันไว้แต่อยู่ๆนางก็ไม่มาหาข้าอีกเลย
อ๋อ อันนี้ท่าน ท่านไปทำอะไรพี่เขาหรือเปล่า
ไม่ข้าไม่ได้ทำอะไร
อืม อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาอาจจะติดธุระหรือเปล่าคะ อาจจะมีธุระแบบข้างนอกไปในเมืองไปที่อื่นหรือเปล่า
อืม
อาจจะไม่ได้มาเดินป่า
แล้วเจ้าได้ เจอเขาบ้างไหม
อ๋อ ช่วงนี้หนูไม่ได้เจอ หนูเจอล่าสุดก็นานแล้วค่ะ นานแล้วหนูเจอล่าสุดก็ตอนไปกินข้าวด้วยกันในป่าเห็นตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขามาหาหา
โอ้แสงเดือน อืมข้าคิดถึงเขาข้าไม่เจอเขาหลายวันแล้ว
องครักษ์ อ๋อ งั้นถ้าหนูเจอเดี๋ยวหนูจะบอกให้นะคะเดี๋ยว
โอ้ขอบใจมาก
ค่ะ
แล้วเจ้ามากับใครกันล่ะ
เออหนู จริงๆหนูมากับกับกับเพื่อนค่ะ แต่ว่าแยกกันเดิน
ไหนล่ะเพื่อนเจ้า
อ๋อ แยกกันเดินเพื่อนไปฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวก็น่าจะเดินลงมาแหละ
โอ้ เพื่อนผู้ชายหรือผู้หญิง
เพื่อนผู้ชายค่ะ
อืมข้าอยากเจอเขาข้าทำยังไงดี
อ๋อ อยากเจอพี่แสงเดือนน่ะเหรอคะ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูบอกให้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเจอหรือว่าเดี๋ยวหนูติดต่อให้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูลงไป
อย่าหลอกข้าล่ะ
อะไรนะคะ
เจ้าอย่าหลอกข้าล่ะ
อ๋อ หนูไม่หลอกหรอกค่ะ ถ้าถ้าท่านจะ แต่ว่าท่านไม่ได้มี เอ่อ มีการอะไร ไม่ได้ไปทำให้พี่แสงเดือนโกรธหรืออะไร
ไม่ไม่ไม่ข้าไม่ทำอะไรแบบนั้นเจ้าไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
อืม
แป๊บนึงนะคะท่านเอ่อ ท่านมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เนาะข้าแค่จะอยู่ใกล้ๆเจ้า
อ๋อ ท่านจะมานั่งตรงนี้เหรอคะ
ได้
งั้นเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะเดินทางกลับแล้วค่ะท่าน
ไปแล้วหรือ
ใช่ค่ะ หนูจะเดินทางกลับแล้ว เพราะว่า
เจ้าจะรีบไปไหนกันล่ะนั่งคุยกันก่อน
อ๋อ พอดีหนูมีคนรอหนูอยู่ข้างนอกอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิข้ายังไม่ถามชื่อเจ้าเลย
อ๋อ หนู
เจ้ากลัวข้าทำไมนั่งลงไม่ต้องกลัว
หนูไม่ได้กลัวค่ะ พอดีหนูกำลังจะลุกกลับพอดีเลย ท่านมาพอดีหนูก็เลย
เจ้าชื่ออะไร
หนูชื่ออ๋อมค่ะ
อ๋อม
ใช่ค่ะ
อ๋อม
อ๋อมแอมค่ะ ใช่
ชื่อตลกไป
ชื่อตลกดี องครักษ์บอกชื่อตลกนะ
อืมแล้วทานอะไรมาหรือยัง
อาจจะ อ๋อ กำลังจะไปทานค่ะ กำลังจะไปทาน
อืมใครจะเจอแสงเดือน
เดี๋ยวหนูบอกให้นะคะ ท่าน ท่านไม่ต้องห่วง เอ่อ แล้วก็
แล้วเจ้าเข้าป่ามาบ่อยไหม
ก็นานๆทีค่ะ ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แล้วแต่
อืมข้าไปด้วยได้ไหม
ไปไหนอะคะ
เราไปกับเจ้า
ไปไหนล่ะคะ
เจ้าจะไปไหนล่ะ
อ๋อ หนูจะไปหาเพื่อนนะคะ
ข้าไปด้วยได้ไหม
ไปทำอะไรอะคะ
เผื่อข้าจะเจอแสงเดือน
เผื่อจะเจอแสงเดือนหนูว่าน่าจะไม่เจอเพราะว่าบ้านหนูอยู่กันคนละที่เลย พี่แสงเดือนเขาจะอยู่อีกหมู่หนึ่งไกลมากๆเลยค่ะถ้าไปก็ไกลเลย แบบไปก็ไม่เจอค่ะเพราะว่าออกไปก็ห่าง เพอเพอป่าตรงนี้ใกล้กว่าใกล้กับบ้านพี่แสงเดือนมากกว่ากับบ้านหนูอีก
จริงเหรอ
ใช่ค่ะแต่หนูไม่รู้หรอกนะคะว่าบ้านพี่แสงเดือนอยู่ตรงไหนแต่ว่าหนูรู้
เจ้าพอจะบอกได้ไหมว่าไปตรงยังตรงไหนยังไง
บ้านพี่แสงเดือนเหรอคะ เอ่อหนูไม่ทราบค่ะหนูไม่เคยไปเหมือนกัน แต่ว่า แบบรู้จักกันแบบเป็นเพื่อนกันนะคะแบบรู้จักผ่านๆกันเฉยๆแบบเป็นเพื่อนกันแต่ว่าไม่เคยไป
อืม ก็คือไม่สนิทกัน
ก็ไม่ได้สนิทกันค่ะก็แต่ว่าก็เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้าง
เอ๊ะเจ้าพูดอะไรเนี่ยข้าเริ่มจะงงละ
ก็คือเคยบังเอิญเจอในป่ากันนะคะก็เลยได้รู้จักกัน
อืม อืม
อืมแล้วก็เหมือนเขาทำแบบเนี้ยเนี่ยที่เขาถืออันเนี้ย
ใช่ข้าเห็นอยู่
ใช่นั่นแหละทำแบบเดียวกันก็เลยได้มาเป็นเพื่อนกันนะคะ
ข้าก็อยากจะศึกษากับเขา
ค่ะ อยากศึกษากับเขา อ๋อ
จากตัวนี้
เขาเอาไว้ถ้าองครักษ์เจอกับพี่เขาก็ค่อยค่อยบอกพี่เขาก็ได้ค่ะว่าอยากเรียน อยากศึกษาตัวนี้
นี่กำไรเจ้าสวยมากเลย
อ๋อ อันนี้เป็นกำไรธรรมดาค่ะเป็น เป็นของหนูหนูซื้อมาตามตลาดยี่สิบบาท
สวยจัง
ท่านอยากได้เหรอ
สวยมาก
เผื่อท่านอยากได้เดี๋ยวหนูฝากพี่
แล้วเจ้ามีแฟนหรือยัง
แฟนเหรอคะ
แสงเดือนพูดแบบนี้กับข้า
มี อ๋อแฟนน่ะเหรอคะคำว่าแฟนน่ะเหรอ
แต่พวกข้าเรียกว่าคนรัก
อ๋อคนรัก อ๋อหนูมีคนรักแล้วค่ะถ้าเป็นผู้ชายใช่ไหม แฟนใช่ไหม
เจ้ามีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะหนูมีแล้ว
อืม เจ้าก็สวยดีนี่
อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูงั้นท่านแฟนหนูรอกินข้าวอยู่เดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะคะท่าน
ไปดิข้าไปด้วยได้ไหม
อ๋อไม่เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าก็ได้ท่าน
เอ้ยข้าไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยว ท่าน
ไปได้ไหม
ไม่เป็นไรท่านโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปด้วยได้ไหม
แฟนหนูรออยู่ท่าน
ลืมบัตรแสงเดือนนะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ออมออกมาจากจุดที่องครักษ์ ที่มาตามหาพี่แสงเดือนนะไม่รู้ว่า เขาบอกว่าไม่เจอพี่แสงเดือนมาเดินป่าหลายวันแล้ว เขาบอกว่า เขาบอกว่าขอขอไปกับออมด้วยได้ไหมไปพาไปบ้านพี่แสงเดือนหน่อย ออมก็เลยบอกไปว่าออมไม่รู้จักทางนะ แล้วก็โกหกองครักษ์ไปว่ากำไรที่ได้มาซื้อมาจากตลาดยี่สิบบาทนะทุกคนเหมือนมันอยากได้กำไรที่ข้อมือนะ แล้วก็อะไรนะมันถามถึงเรื่องแฟนนะออมก็โกหกไปว่าแฟนรออยู่นะกลัวว่ามันจะตาม ตามมานะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ได้ตามมาแล้วแหละก็มันก็น่าจะกลัวๆอยู่แหละแต่ว่าแบบ เหมือนน่าจะตามหาพี่แสงเดือนทุกคน เดี๋ยวออมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่แสงเดือนอีกทีหนึ่งเนาะเผื่อแบบว่า เกิดอะไรขึ้นกับพี่เขาเนาะ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆก็มาถามหาไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะเป็นองครักษ์ที่ชื่อเอกนะทุกคนที่เหมือนเห็นว่ามาจีบพี่แสงเดือน ก็พี่พี เอฟ ซี ก็น่าจะพอรู้จักอยู่เนาะ สำหรับคนที่ติดตามพี่แสงเดือนนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวออมจะรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่แสงเดือนโดยด่วนเลยนะทุกคน โอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย เป็นกำลังใจออมในการทำคลิปด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ